สวัสดีครับคลิปนี้พบเชนอีกแล้วครับ มีนัดส่งมอบในในรุ่นของ สี่ ประตูตัว แซด พี รุ่นนี้ต้องขอบอกนะฮะรอรถอยู่ประมาณ สอง สอง เดือนนะพี่เนาะ
ครับ
เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักลูกค้าดีกว่าว่าทำอาชีพอะไรครับ เจอเชนทางไหนครับ ช่องการติดต่อสะดวกสบายไหมครับ อันนี้สวัสดีครับ
ครับผม
ขออนุญาตให้พี่แนะนำตัวหน่อย
ชื่อสันติครับ
ปิ่นแก้วเนาะพี่ติดต่อเชนทางไหนอะพี่
ครับผม อ๋อ
มีเพื่อนแนะนำ
มีเพื่อนแนะนำมาครับ
การดูแลบริการเป็นไงบ้างพี่
ก็ดีครับ
เรื่องออกรถ
ครับ
สัญญาไฟแนนซ์ซื้อคนเดียว
ผ่านไวครับ
ผ่านไวเนาะแต่รอรถช้าหน่อยนะครับ
ครับ ครับ รถขาดตลาด
ตรงตรง <laughs> รถตามสเปคไหมพี่
<laughs> ตรงเลยครับ
ก็ฝากถึงพี่ๆเพื่อนๆทางบ้านหน่อยครับ ออกรถกับเชนง่ายไหม
อ๋อ ก็ฝาก
คุยติดต่อยากไหม
ก็ไม่ยากครับ ติดต่อง่ายครับก็โทรกลับไปครับ <laughs> ก็คือแนะนำให้มาออกได้เลยครับ
แนะนำเลย นะ สวนอยู่อยุธยานะฮะโรจนะนะฮะอันนี้พี่ทำงานอยู่ในนิคมโรจนะนี่เองนะครับได้ส่วนลดผู้ผลิตชิ้นส่วนด้วย
ครับผม ใช่ครับ
สามหมื่นบาทเนาะทำงานโรงงานพานาโซนิก
ครับผม ใช่ครับ
นะครับก็สำหรับพี่ๆที่อยู่โรงงานพานาโซนิกก็ติดต่อเชนมาได้ครับได้ส่วนลดผู้ผลิตชิ้นส่วน สามหมื่น บาทนะฮะก็สำหรับวันนี้เชนขออนุญาตลาส่งมอบรถพี่สันติเพียงเท่านี้ครับก็ดูแลสุขภาพเว้นระยะห่างกันด้วยนะครับหากมีข้อมูลสนใจเรื่องออกรถก็สอบถามเชนมาได้ตลอดนะครับยินดีให้บริการนะครับทุกคำถามมีคำตอบนะครับสำหรับวันนี้เชนขอลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ